ความทุกข์ว่าเอ๊ะ อย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ ก็ต้องมีปัญญาพระเจ้าบอกจิตไม่ใช่ของเรา อืมนะปฏิเสธมันเลยที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยที่มันดีมันเลวเนี่ยไม่ใช่ของเรานะ เราเป็นผู้ยึดติดเราเนี่ยคือสัตตานังพระองค์จึงเรียกพวกเราทั้งหลายว่าสัตว์เนี่ย ท่านไม่ได้ว่าเรานะท่านพูดความจริงเพราะคำว่าสัตว์ของท่านเนี่ยคือผู้ยึดติดแปลว่าผู้ยึดติด นั้นตัวพระองค์เองก็เป็นผู้ยึดติดมาก่อน แต่พระองค์เนี่ยเลิกความเป็นผู้ยึดติดแล้วพระองค์มีปัญญาแล้วศีลสมาธิปัญญาของพระองค์มรรคมีองค์แปด เนี่ยอันนี้จะสัญญาเห็นอย่างเงี้ยสั้นๆง่ายๆแต่อะไรที่ทำให้ อกุศลล้ม เช่นโยมเห็นอนิจจสัญญาชั่วลัดนิ้วมือ เห็นความไม่เที่ยงและมีความเชื่อมีจิตน้อมไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเป็นของไม่เที่ยง อกุศลที่โยมทำมาตลอดสังสารวัฏล้ม เพราะโยมกำลังแตะอริยบุคคลซึ่งเมื่อแตะแล้วเป็นธรรมะที่เสื่อมไม่ได้ โสดาบันเสื่อมไม่ได้แล้ว แค่มีศรัทธาว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ แปรเปลี่ยนไม่เที่ยงไม่คงที่ การเห็นแค่นี้มีประโยชน์อะไร การเห็นความเสื่อมบ่อยๆ เชื่อมั่นในความเสื่อมของตาหูจมูกลิ้นกายใจบ่อยๆเป็นเหตุให้ทุกขสัญญาความดับนั้นมั่นคงขึ้นมา อนิจเจทุกขสัญญาเราเสพอนิจจังมากๆเห็นความไม่เที่ยงมากๆความแตกสลายจะชัดขึ้น ถ้าเราเฝ้าดูก้อนน้ำแข็งมันละลายไปเรื่อยๆละลายไปแล้วครึ่งก้อน โยมพยากรณ์ต่อได้ไหมว่าก้อนน้ำแข็งนี้เดี๋ยวอีกสักพักมันจะหมดไปใช่ไหม นั่นคือโยมเห็นอนิจจังเห็นบ่อยเห็นบ่อยโอ้ไอ้ก้อนน้ำแข็งนี้ไม่รอดแน่ มันต้องละลายหมดไปแน่ เหมือนกัน เราเห็นอนิจจังมากๆทุกขสัญญาการแตกสลายจะมั่นคง ทุกเขอนัตตสัญญา เห็นการแตกสลายเรื่อยๆแตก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 ทำลาย อนัตตสัญญาจะมั่นคง โยมหยิบก้อนน้ำแข็งเล็กๆมาแป๊บละลายหยิบมาแป๊บละลาย ตัวตนมันมีแป๊บเดียว หยิบพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งก็เบื่อแล้ว ดังนั้นถ้าใครเห็นอนัตตามากๆคนนั้นจะเบื่อ สิ่งที่เรายึดถือ การเห็นอนิจจังจึงเป็นเหตุปัจจัยให้เห็นทุกขัง ใช่ไหมเราเห็นเสื่อมมากๆจะเห็นการแตกสลาย การเห็นแตกสลายจะเป็นเหตุปัจจัยของการเข้าใจอนัตตาว่าตัวตนของมันยังมีชั่วคราว ดังนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นธรรมะที่เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม อาศัยการเกิดขึ้น ถ้าอนิจจังไม่มีทุกขังมีไม่ได้ถ้าทุกขังไม่มีอนัตตามีไม่ได้ แล้วอนิจจัง ธรรมชาติอะไรมีอนิจจังจึงมีให้เดาสิ ทำไมมีความเสื่อมเสื่อมมันมีเพราะอะไร เสื่อมมาได้จากอะไร ให้เราลองคิด เราบอกหนังสือเสื่อมเนี่ยหนังสือมันเสื่อม มีเพราะอะไรเอ่ย มีเพราะว่ามันมีขึ้นมาคือเกิดปรากฏเนี่ยถูกต้องไหม ถ้าไม่มีหนังสือจะมีหนังสือเสื่อมไหม ถ้าไม่มีนายกไม่มีนายกตาย เพราะนายกเกิดอุบัติหรืออุปัติหรืออุปาโท คือเกิดปรากฏเมื่อเกิดปรากฏเสื่อมจะปรากฏ ธรรมชาติที่เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมที่อาศัยการเกิดขึ้น ของอนิจจังก็คือเกิด เมื่อเกิดเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เมื่อเกิดมีเสื่อมจะมี เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อเสื่อมมีดับจะมี เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เมื่อดับมีอนัตตามีเห็นไหม หลักเกณฑ์นี้ใช้กับขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเรียกรวมด้วยคำเดียวว่าสังขตธรรม หรือสังขตธาตุ ธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี ถ้าสิ่งนี้ ดับสิ่งนี้จะดับ สงสัยไหมว่าสองบรรทัดนี้มันต่างกันยังไงสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีและการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น พูดซ้ำหรือเปล่า ไม่ซ้ำ แต่มีความละเอียดอยู่ในนั้น เวลาบอกสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้มีเนี่ยมันมีมาแล้ว แต่ถ้าเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้นั่นคือ อนูแรกของความเป็นกระดาษเกิดขึ้นมา หรืออนูแรกของความเป็นผ้าผ้าเราเริ่มทอจากใยเส้นแรก นั่นคืออุบัติเกิดโผล่ขึ้นมาแล้ว และพอเป็นผืนผ้าเรียบร้อยก็สิ่งนี้มี ความมีกับความที่เริ่มปรากฏขึ้น แล้วทีนี้ความมีอันเนี้ย มันเป็นกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ของ สรรพสิ่งทั่วโลกธาตุเลย ทั้งรูปทั้งนาม จะตกอยู่ภายใต้กฎสี่บรรทัดเนี่ย กฎสี่บรรทัดนี้เรียกว่า อิทัปปัจจยตา อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ท่านี้ไม่มีการผิดไปจากนี้ ถ้าท่านพูดดินน้ำไฟลมก็คือดินน้ำไฟลม พวกเราพูดอะไรดินน้ำลมไฟ ต้องเป็นดินน้ำไฟลม มีระเบียบวิธีมาจากอะไร จากสัตว์ที่เกิดในครรภ์ พวกเราเป็นสัตว์ที่เกิดในครรภ์ สัตว์ที่เกิดในครรภ์เนี่ยผู้เจ้าบอกเลยว่า ครั้งแรกเนี่ยเกิดเป็นก้อนเนื้อชิ้นเนื้อก่อน จากนั้นเนี่ย น้ำเลือดเลือดค่อยเข้าไป จากนั้นค่อยมีความอบอุ่นความร้อนขึ้นมา ลมมาสุดท้ายเห็นไหมเด็กคลอดมาตบแวเอาลมเข้า รอดหายใจละ นั้นการเรียงดินน้ำไฟลมเรียงลำดับของการเกิดขึ้นของสัตว์ที่เกิดในครรภ์ สัตว์ที่อาศัยมหาภูตธาตุสี่เนี่ย แล้วเวลาตายย้อนกลับตรงๆอันนี้ย้อนกลับตรง ลมหมดก่อนใช่ไหม พระศาสดาวัดการตายที่ลมหายใจหมด พอลมหมดตัวเย็นไหม ใครลองลมหมดสักคน <laughs> รับรองว่าตัวเย็นแน่นอนใช่ไหม ธาตุไฟไปใช่ไหม อ่าพอธาตุไฟไป ธาตุน้ำไปไหม ไปต่อ กระดูกนี่สุดท้ายเลยเนาะ เห็นไหมโครงกระดูกของคนบางทีพันปีสองพันปียังอยู่ฝังอยู่ในดินเลยแต่แห้งธาตุน้ำไม่มีแล้วเห็นไหมดินไปสุดท้าย ดังนั้นเวลาแตกสลายก็จะแตกสลายย้อนกลับเวลาเกิดเกิดย้อนขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม แต่จิตไม่อย่างนั้นนี่รูปถ้าจิตจะดับอีกแบบหนึ่ง เพราะการสร้างของจิตนั้นต้องมีลำแสง ต้องมีการกระทบ และต้องมีการผูกกับอารมณ์นั้นไปเพราะจิตเป็นธาตุรู้ ถ้าธาตุรู้มันไม่กระทบกับอะไรมันไม่รู้ว่ามันรู้อะไร ดังนั้นการบัญญัติ การรู้ขึ้นมาครั้งหนึ่งจะต้องมีสองธาตุประกอบกันเสมอ คือผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ การบัญญัติความรู้ขึ้นมาครั้งหนึ่งต้องมีสองธาตุประกอบกันเช่นเรานั่งรู้ลมหายใจ นั่นคือมีจิตกับลมหายใจเกาะกันอยู่ จิตรู้วิญญาณรู้ว่าตอนนี้มีลมหายใจ ขณะที่เราหลุดไปคิด เช่นไปคิดเรื่องอดีต จิตไปเกาะสัญญาขันธ์นามธรรม ขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ย กระบวนการเป็นยังไง จิตดวงเดิมต้องดับใช่ไหม ดับ พอจิตดวงใหม่จะเกิดจะไปเกาะความคิดก็ต้องเป็นมโนก่อนใช่ไหม แล้วไปแตะ นามธรรมใช่ไหมเกิดกิริยาที่รู้แจ้งแล้วก็ผูกอารมณ์นั้นไปใช่ไหมแล้วเราก็เพิ่งรู้ตัวเมื่อผ่านไปห้านาทีสิบนาทีอ้าวนั่งเพลินไปแล้ว เห็นไหมว่ากระบวนการของการทำงานของจิตเนี่ยไวมาก พระองค์จึงบอกจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย เร็วมาก ต่อให้โยมมาจ้องอ่ะจิตเปลี่ยนเมื่อไหร่ฉันจะรู้นะฉันจะรู้คอยจ้องนะไม่มีทางทันเปลี่ยนปุ๊บไปคิดไปตั้งนานแล้วถึงจะเพิ่งมารู้ว่าอ๋อมันเปลี่ยนไปแล้ว ความไวของมัน ดังนั้นเวลาร่างกายเนี่ยแตกทำลายแล้วเราจะไปเกิดใหม่ มันเลยยากไง ที่เราจะควบคุมตรงนี้ว่าให้ไปเกิดในที่ดีๆเท่านั้นนะอย่าไปเกิดในที่เลวเลยนะ ดังนั้นเวลามันไปมันไปตามอะไรมันไปตามนิสัย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของเธอเนี่ยอกุศลหรือกุศลเกิดมากกว่ากัน ทั้งสมัยไม่ใช่ทั้งทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืน อกุศลหรือกุศลเกิดมากกว่ากัน ใช่ไหม ปริพาชกเขาบัญญัติผิดว่าอะไร เจ้านิครนเขาบัญญัติว่าคนฆ่าสัตว์ตกนรกทั้งหมด พระเจ้าบอกไม่จริง พระเจ้าก็เลยถามลูกศิษย์ของนิครนทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืน เธอฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์มากกว่ากัน โยมฆ่าหรือไม่ฆ่ามากกว่า ไม่ฆ่า โยมก็เคยฆ่าสัตว์บ้างใช่ไหม แต่ฆ่าสัตว์น้อยกว่าไม่ฆ่าสัตว์เยอะกว่าเห็นไหมเนี่ยคือทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนเราทำอันไหนมากกว่ากันสิ่งที่เราทำมากก็จะเกิดเป็นนิสัยเรียกอนุสัย ถ้าทำไม่ดีเรียกอุปนิสัยถ้าทำดี ตัวเนี้ยจะเป็นตัวนำพาเราไป เป็นตัณหา น้อมจิตไปสู่อารมณ์นั้นคือผืนนานั้นต่อไปนี่แหละเห็นไหม เข้าใจระบบการเกิดเนี่ยนะ ธรรมะชั้นลึกนะเนี่ยแต่โยมเข้าใจได้ อาตมามีวิธี <laughs> ให้ให้โยมเข้าใจธรรมะชั้นลึกที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา ใช้แต่พระสูตรนี่แหละ ดังนั้นถ้าโยมจำพระสูตรได้ คล่องปากขึ้นใจ โยมจะรู้สึกว่าคำพุทธเจ้าเนี่ยเชื่อมโยงกันหมดเลย สิ่งที่นำมาอธิบายให้โยมฟังใช้ไม่รู้กี่สิบพระสูตรเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยการเกิดใหม่มีแน่นอน และเรารู้โดยไม่ต้องมีญาณอย่างรู้ด้วยไม่ต้องไปเห็นนรกสวรรค์ เห็นวาระจิตของตนเองก็รู้ว่าอนาคตมีแน่ภพใหม่มีแน่นอนนี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงให้รักษาจิตให้ดีไปตั้งอาศัยในอารมณ์ดีๆนะ อย่ามีอารมณ์ขุ่นมัวอย่าพยาบาทอย่าอาฆาตอย่าจองเวร มีจิตเป็นกุศลซะ รู้จักให้อภัย